สบายดีพ่อแม่พี่น้อง <coughs> ทุกทุกคนนะจ๊ะเด้อ มื้อนี้ก็มาพ้อกับน้องตูนเนาะจ๊ะเนาะน้องตูนสาวลาวคือเก่าเนาะจ๊ะมื้อนี้น้องตูนสาวลาวก็สิมาเปรียบเทียบ เอ่อการเฮ็ดพาสปอร์ตฝั่งลาวกับฝั่งไทยเนาะจ๊ะเนาะว่าความแตกต่างเนาะจ๊ะเนาะ แบบหลายแล้วก็ การล่าช้า เอ่อที่ได้รับพาสปอร์ตกับฝั่งไทยเนาะจ๊ะเนาะหรือกับฝั่งลาวเปรียบเทียบกันแล้วก็ราคาเปรียบเทียบราคาเนาะจ๊ะเนาะว่าราคาฝั่งไทยเท่าไหร่ราคาฝั่งลาวเท่าไหร่เนาะจ๊ะเนาะอันนี้ก็ออกออกมาเฮ็ดตามคำขอของ เอฟ ซี เนาะจ๊ะเนาะ เอฟ ซี อยากรู้ว่าเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่ฝั่งลาวว่าเบิดเท่าไหร่เนาะจ๊ะเนาะน้องตูนก็เลย ออกมาเฮ็ดตามคำขอเนาะจ๊ะเนาะ ของ เอฟ ซี เนาะจ๊ะไปฟังกันเลยจ้ะ เปรียบเทียบก็คือน้องตูนสิเว้าเอ่อเว้าฝั่งลาวก่อนเนาะจ๊ะเนาะเว้าฝั่งลาว ฝั่งลาวก่อนเนาะจ๊ะว่า ฝั่งลาวนี่เนาะจ๊ะเนาะคือน้องตูนลงมาเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะจ๊ะเนาะลงมาเฮ็ดพาสปอร์ตนี่ก็สิมีใบยั่งยืนออกจากผู้ใหญ่บ้านเนาะจ๊ะเนาะไปถ่ายรูปเนาะจ๊ะเนาะไปถ่ายรูปประมาณสองนิ้วเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็ อ่าเอาไปติดเอกสารใบยั่งยืนที่เราไปขอมาเนาะจ๊ะเนาะขอมาจากเมืองแล้วก็ไปให้ไปให้กลุ่มเพิ่นประทับตาหลังจากกลุ่มประทับตาแล้วก็มาหาเอ่อผู้ใหญ่บ้านเนาะจ๊ะเนาะ เออบ่เออแม่นแล้วแล้วก็ผู้ใหญ่บ้าน เซ็นประทับตาให้เนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีปึ้มสำมะโนครัวเนาะจ๊ะเนาะ ตัวจริงเนาะจ๊ะเนาะ ที่เราต้องเอาไปนำไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะจ๊ะเนาะไปสัมภาษณ์เนาะจ๊ะเนาะแล้ว เอ่อ จักมื้อเนาะจ๊ะเนาะแล้วก็มีแบบใดแน่เนาะจ๊ะก็คือว่าพาสปอร์ตฝั่งลาวนี่ก็คือสิมีแบบด่วนแล้วก็แบบบ่ด่วนเนาะจ๊ะเนาะ แบบด่วนนี่คือของน้องตูนนี่น้องตูนลงมือเฮ็ดเนาะจ๊ะเนาะเอาแบบด่วนเนาะจ๊ะเนาะแบบด่วนนี่อยู่ที่คือของน้องตูนตอนนี้คนที่เฮ็ดให้เพิ่นอยู่ปากเซเนาะจ๊ะเนาะชื่อว่าอ้ายหมอน เพิ่นสิเฮ็ดถูกกว่าของคนอื่นเนาะจ๊ะเนาะเพิ่นเฮ็ดด่วน สองพันเจ็ด อาทิตย์หนึ่งได้เนาะจ๊ะเนาะแต่คือซะน้องตูนเคยเฮ็ดตอนแต่กี้เนาะจ๊ะเนาะคราวแต่กี้เออเฮ็ดด่วนเนาะจ๊ะเนาะด่วนนี่อยู่ที่ สี่พัน แต่คนที่เฮ็ดให้นี่เพิ่นบ่ได้อยู่กับตัวเมืองปากเซเพิ่นอยู่อยู่หมู่บ้านใกล้เคียงกันกับน้องตูนอยู่ในเมืองตลาดปทุมพรน้องตูนนี่อยู่ในหมู่บ้านบ้านหนองบึงจังซี้เนาะจ๊ะเนาะเพิ่นเอา สี่พันห้าร้อย เพิ่นก็สิเอาค่ารถค่าลาค่าน้ำมันอิหยังเพิ่นนี่แหละเพื่อว่าเราสิเพื่อสิพาเราไปสัมภาษณ์เนาะจ๊ะเนาะไป เพิ่นก็สิคิดแบบนี้จังซี้นะจ๊ะไปเบิดมื้อแต่คนที่น้องตูนเฮ็ดล่าสุดนี่เนาะจ๊ะเนาะตอนมาเฮ็ดจดทะเบียนสมรสนี่ต้องมีพาสปอร์ตก่อนเนาะจ๊ะเนาะน้องตูนไปเฮ็ดหัวใหม่มา นี่อยู่ที่เอ่อ สองพันเจ็ด ด่วนเนาะจ๊ะเนาะ สองพันเจ็ด เฮ็ดด่วนเนาะจ๊ะเอออยู่อาทิตย์หนึ่งไล่ อาทิตย์หนึ่งไล่เนาะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ สองพันเจ็ด เลย ข้างหลัง อาทิตย์หนึ่งแล้วที่นี่ หลังจากที่ว่าอาทิตย์หนึ่งไหนเฮาก็ถาเนาะจ้ะเนาะแล้วถ้าเฮ็ดซ่า พี่น้องจ๋าถ้าเฮ็ดช้าคือกรณีเฮ็ดแบบว่าเอาช้าเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ถามเพิ่นเงินเงินก็สิลดลงมาอีกก็สิถูกอีกเนาะจ้ะเนาะอยู่ที่ สองพัน อยู่ที่ สองพันสามร้อย สองพันสองร้อย ประมาณนี้แหละพี่น้องแต่อยู่ที่สองอาทิตย์สองอาทิตย์กว่าเนาะจ้ะเนาะอยู่ที่ประมาณนี้แหละจ้ะประมาณสิบห้ามื้อครึ่งเดือนว่าง่ายๆพี่น้องจ๋าตีไปโลดครึ่งเดือน สิบห้า สิบหกมื้อเนาะจ้ะเนาะสอง สองพัน สองพันสองร้อย ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะแต่ถามว่าช้าบ่ช้ามากเนาะจ้ะเนาะขนาดเฮาเอา สองพันเจ็ดร้อย เนี่ยเอารวนสุดแล้วคนสำหรับคนที่อยากขึ้นมาไว ไปถาหรือสำหรับคนที่บัตรเบิดแล้วไปเฮ็ดพาสปอร์ตขึ้นมาอยากมาเฮ็ดงานเฮ็ดการจังซี่ก็ไปนั่งถานอนถาพาสปอร์ตก็อาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะเนาะอยู่บ้านแบบนี้จ้ะ อ่า สำหรับคนที่บ่รีบบ่เร่งเนาะจ้ะเนาะคนที่เขาอยากขึ้นมาแต่เขาบ่เร่งมีเงินก็เฮ็ดก่อนเฮ็ดถิ่มไว้บ่ฮู้ว่ามื้อใดสิได้ขึ้นมาเมืองไทยเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่ประมาณ สองพัน หรือ สองพันสองร้อย ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเพราะว่า แบบช้าเนาะจ้ะเนาะอันนี้ก็กรณีแบบนี้ก็แล้วแต่ผู้คนที่อ่าต้องความต้องการของแต่ละคนว่าสิเอาช้าหรือเอาไวเนาะจ้ะเนาะถ้าเฮาอยากมามาไวความไวก็ได้แค่อาทิตย์เดียวถ้าเอาช้าก็อยู่ที่ครึ่งเดือนสองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะเงินก็สิลดลงมาจากที่ สองพันเจ็ดร้อย ก็สิเหลือ สองพัน หรือ สองพันสองร้อย ก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะพี่น้องก็สิอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ แล้วทีนี้ สำหรับบางคนเขาว่าเอาลวนเนาะจ้ะส่วนหลายก็สิมีเอาลวนน่ะเนาะจ้ะเนาะ คือน้องตูนนี่ก็เอาลวนเนาะจ้ะเอ่อตอนที่เฮ็ดมา เมื่อก่อนน่ะเฮ็ดหัวมาน่ะจ้ะแล้วก็แต่ละเฮ็ดแต่ละหม้องก็บ่คือกันเด้พี่น้องจ๋า มันสิเป็นแบบนี้สามสิบสองหน้าแล้วก็สี่สิบ สี่สิบสองหน้า สี่สิบสองหน้าสิแบบหนาเนาะจ้ะเนาะถ้าสามสิบสองหน้านี่สิบางแป๊บเดียวก็เบิดจังซี่จ้ะเบิดหม้องที่เฮามาประทับตาอยู่เมืองไทยเฮาลงมาต่อลงเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะจ้ะเนาะมันสิมีแบบหนาแบบบางแต่ราคาเท่ากันนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอยากให้พี่น้องบอกเลยว่าน้องตูนสิบอกพี่น้องเลยจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเฮาเวลาเฮาไปเฮ็ดพาสปอร์ตถามโลดว่าข้อยอยากได้หนาข้อยบ่เอาสามสิบสองหน้าข้อยอยากได้สี่สิบหน้าหรือสี่สิบสองหน้า ให้เว้าไปแบบนี้โลดค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าราคาก็ส่ำกันแต่ว่าสี่สิบสองหน้านี่เฮาก็สิอยู่ได้โดนกว่าสามสิบสองหน้าแม่นบ่มันก็เพิ่มกันมากอีกก็ตั้งสิบหน้าแม่นบ่จ้ะพี่น้องจ๋าหน้าหนึ่งประทับได้ตั้งสองเทื่ออ่ะพี่น้องก็คิดเบิ่งติล่ะจ้ะมันก็ผ่านบัดนี้บัดนี้สิบหน้าแต่ว่ามันสิได้จักปีเด้อพี่น้องจ๋ามันก็ <coughs> เอ่อเฮาประทับไปประทับมาน่ะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือเอ่ออยู่ฝั่งลาวเนาะจ้ะเนาะแล้วก็น้องตูนก็เลยได้บอกพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวเฮานำว่าให้เอาแบบหนาไว้โลดดีที่สุดเนาะจ้ะเนาะเผื่อว่าเกิดจังซี่ล่ะโควงโควิดหรือว่าเกิดอ่าบ่มีเงินเนาะจ้ะเนาะเงินก็ใกล้สิบ่มีแล้วบัตรก็สิเบิดอีหยังจังซี่เนาะจ้ะเนาะเฮาก็เฮ็ดเผื่อไว้เอาแบบหนาๆไว้ดีที่สุดในเมื่อราคาก็ส่ำกันเนาะจ้ะเนาะน้องตูนแนะนำเพราะว่าบางคนก็มาถามหลายบางคนก็บ่ฮู้เนาะจ้ะเนาะสำหรับคนลาวคือกันก็บ่ฮู้เลยน้องตูนบอกเลยว่าบ่ฮู้ เพื่อที่ที่เรื่องเฮ็ดบัตรจังซี่เนาะจ้ะเนาะว่าเอ่อ แบบหนาแบบบางเนาะจ้ะนี่แหละเดี๋ยวที่นี่ ในเมื่อเราได้บัตรแล้วเนาะจ้ะเนาะได้พาสปอร์ตเอ่อการที่เราไปเฮ็ดพาสปอร์ตนี่เราได้สัมภาษณ์เนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิสัมภาษณ์ว่าเราอายุจักปีเนาะจ้ะเนาะอายุจักปีมีพี่น้องจักคนเอ่ออ่าพ่อแม่ชื่อหยังลูกน้องชื่อหยังอิหยังซี้ล่ะจ้ะเพิ่นก็สิเขียนบันทึกไว้แล้วก็ที่สิไปนี่ไปไปกรุงเทพไปเฮ็ดงานหยังไปเที่ยวเอ่อแบบนี้เราก็ให้คำตอบเพิ่นเบิดหั้นแหละจ้ะเพิ่นก็สิบันทึกไว้แล้วก็เพิ่นสิให้เราเซ็นใส่เอ่อหน้าจอ มันเป็นหน้าจอมือถือเนาะจ้ะเนาะเอ่อหน้าจอมือถือที่มันเอ่อติดตั้งต่อกันกับคอมพิวเตอร์เพิ่นหั้นแหละจ้ะเพิ่นก็สิให้เราเซ็นเป็นภาษาลาวเนาะจ้ะเนาะภาษาลาวเราลายเซ็นเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิมีลายเซ็นเราติดพาสปอร์ตมาอยู่ข้างบนเนาะจ้ะเนาะข้างบนพาสปอร์ตเวลาเราเปิดหน้าพาสปอร์ตปึ๊บมันก็สิอยู่ข้างเทิงหน้าพาสปอร์ตเนาะจ้ะเนาะเห็นโลดลายเซ็นเราเป็นชื่อจริงเราเนาะจ้ะแล้วทีนี้ก็ซ้ำสิได้พาสปอร์ตเขานี่บ่แม่นเรื่องง่ายพี่น้องจ๋าแล้วน้องตูนก็สิมาเปรียบเทียบกับพาสปอร์ตฝั่งไทยเนาะจ้ะเนาะฝั่งไทยนี่บ่แพงจ้ะพี่น้องจ๋าถ้าเฮ็ดภายใน หนึ่งพัน บาทเนาะจ้ะเนาะสามมื้อได้ หนึ่งพัน บาทสองมื้อหาสามมื้อได้น้องตูนเฮ็ดให้ลูกแล้วเนาะจ้ะเนาะสองมื้อหาสามมื้อได้ส่งไปรษณีย์เสียค่าส่งหกสิบบาทเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าบ่สอบถามหยังมากมายมีแต่ว่าเอ่อไปเฮ็ดเอกสารเราไปเอาใบคิวเตรียมเอกสารเราไปถ้าลูกเรายังบ่มีบัตรประชาชนก็เตรียมใบเกิดลูกแล้วก็เตรียมบัตรประชาชนพ่อบัตรประชาชนแม่เนาะจ้ะเนาะถ่ายเอกสารเพิ่นก็สิถ่ายเอกสารให้เราเองนั่นแหละจ้ะสำหรับของคนไทยเนาะจ้ะเนาะ แล้วทีนี้เราก็ไปเฮ็ดเพิ่นก็สิถ่ายรูปลูกเราเท่านั้นเองบ่ยุ่งยากบ่มีสัมพงสัมภาษณ์บ่มีถามมีเอื้อยน้องจักคนอิหยังจั่งซี้บ่มีถามคือฝั่งลาวเราเนาะจ้ะบ่มีเลยสะดวกสบายแล้วถ้าฝั่งไทยเราสิเอาด่วนเนาะจ้ะเนาะเอาด่วนพี่น้องจ๋าเท่าไหร่น้องตูนเคยถามมาตอนน้องตูนไปกรุงเทพสิจดสิเฮ็ดเรื่องจดทะเบียนสมรสกับแฟนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าตอนนั้นสิไปขอใบแจ้งโทษอยู่กรุงเทพแต่ว่าเราบ่ฮู้ว่าต้องมีพาสปอร์ตก่อนจั่งไปขอไหลเนาะจ้ะเนาะเราก็ไปโดยที่เราบ่มีฮู้ว่าต้องมีพาสปอร์ตไปขอบังเอิญเขาบอกว่าต้องมีพาสปอร์ตก่อนมันต้องมีเลขพาสปอร์ตอยู่ในใบแจ้งโทษเพิ่นจึงสิให้เนาะออกให้เนาะจ้ะเนาะนั่นแหละแล้วทีนี้อยู่โรงพยาบาลอยู่หน้าโรงพยาบาลตำรวจน้องตูนกับแฟนก็เลยสอบเบิ่งว่าอยู่หม้องเฮ็ดพาสปอร์ตอยู่หม้องใดก็เช็กเบิ่งอยู่ในแผนที่หรือว่าอินเทอร์เน็ตอยู่ใน Google Chrome เนาะจ้ะเนาะว่าเฮ็ดพาสปอร์ตคนไทยอยู่หม้องใดแหน่ในเมื่อเราบ่ฮู้เราบ่มีพี่บ่มีน้องว่าสิถามผู้ใดเนาะจ้ะเราก็ search หาเลยจ้ะพี่น้องจ๋าก็เห็นเห็นอยู่ใกล้ๆกับโรงพยาบาลตำรวจนี่ประมาณอยู่หกกิโลเลยจ้ะพี่น้องจากโรงพยาบาลตำรวจอยู่กรุงเทพไปเฮ็ดพาสปอร์ตเนาะจ้ะเนาะประมาณหกกิโลเองพี่น้องจ๋าแต่น้องตูนจำบ่ได้ว่ามันอยู่หม้องใดแต่ติดกันกับรถไฟเนาะจ้ะเนาะสถานีรถไฟเนาะจ้ะแล้วที่นี่เอ่อ น้องตูนก็เข้าไปถามกับแฟนเนาะจ้ะเนาะว่าบัดนี้ว่าเฮ็ดด่วนเท่าไหร่เขาบอกว่าเฮ็ดด่วนไหลเด้อในมื้อนี้ยื่นเอกสารตอนเช้าไหลตอนบ่าย สามพัน บาทเนาะจ้ะเนาะ สามพัน บาท แต่เฮ็ดช้าเนาะจ้ะเนาะ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทจ่ายเพิ่นเด้อเสียค่าส่งอีกหกสิบบาทเป็น หนึ่งพันหกสิบ บาทเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็สิส่งให้ประมาณสองมื้อไหลหรือหาสามมื้อได้เนาะจ้ะเนาะส่งทางไปรษณีย์แล้วทีนี้น้องตูนก็สิมาเปรียบเทียบว่า สำหรับที่เมืองไทยเฮาเฮ็ดด่วน สามพัน เนาะจ้ะเนาะเมืองลาวเฮานี่เมืองไทยเฮ็ดด่วน สามพัน ในมื้อเดียวได้เมืองลาวเฮานี่เฮ็ดด่วน สี่พันห้าร้อย พี่น้องจ๋าคือน้องตูนเฮ็ดตอนน่ะค่ะ อาทิตย์นึงไล่ตอนนี้หั่น สองพันเจ็ดร้อย ที่น้องตูนเฮ็ดมาล่าสุดน่ะอาทิตย์นึงได้จ้านี่แหละความแตกต่างค่ะพี่น้องค่ะแตกต่างขนาดเลยเนาะจ้ะเนาะว่าเอ่อเสียเงินหลายเท่ากันแต่กะระยะเวลามันก็ไวคืออยู่เมืองไทยเฮานี่ หนึ่งพัน บาทเออ สามพัน บาทก็ได้ในมื้อนี้อยู่เมืองลาวเฮานี่สิ สี่พัน ก็อาทิตย์นึงสิ สองพันเจ็ดร้อย ก็อาทิตย์นึงสิเฮ็ดช้าก็สองอาทิตย์จังซี่พี่น้องจ๋ามันก็กลายเป็นว่ามันล้าช้าเนาะจ้ะจักสิล้าช้าญ้อนหยังเฮาก็บ่ฮู้ว่าญ้อนที่ <coughs> ญ้อนหยังเฮาก็บ่ฮู้ค่ะพี่น้องจ๋าหรือว่าญ้อนที่ว่าเฮาไปเฮ็ดนำนายหน้านายหน้าอาจสิยัดเงินน้อยอิหยังจังซี้หรืออิหยังเฮาก็บ่ฮู้พี่น้องจ๋าเพราะว่ามันบ่มีคำตอบเพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเองคืออยู่เมืองไทยนี่ทุกคนสิมีประสบการณ์เฮ็ดพาสปอร์ตเองจ้ะพี่น้องไปไปเฮ็ดเองบ่ได้จ้างนายหน้าว่ามันเบิดเท่าไหร่เบิดเท่าไหร่เฮาก็ฮู้เองในตัวแต่คนลาวเฮานี่ส่วนหลายสิจ้างแต่นายหน้านับตั้งแต่เฮ็ดพาสปอร์ตใบแต่งงานเนาะจ้ะเนาะเฮ็ด เอ็ม โอ ยู เฮ็ดหยังก็อย่างก็มีแต่นายหน้าสิเฮ็ดให้เนาะจ้ะเนาะสิบ่ค่อยเดินเรื่องเอง เอ็ม โอ ยู ยังว่าเฮาต้องมีนายหน้าแม่นบ่แต่พาสปอร์ตนี่พี่น้องจ๋าบ่ต้องมีนายหน้าโตเฮาเองเนี่ยบางเทื่อน้องตูนก็คิดเด้บ่ต้องไปจ้างเขาโตเฮาเองเนาะจ้ะเนาะควรที่แบบลองเบิ่งว่าเฮาต้องไปจ้ำประทับตาหม้องใดแหน่ไปสัมภาษณ์เฮาก็รู้แล้วว่าสัมภาษณ์หม้องนี้ขึ้นไปหม้องใดแหน่ไปยื่นหม้องใดมันจั่งสิได้พาสปอร์ตเนาะจ้ะเนาะนี่แหละน้องตูนก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องถ้าพ่อแม่พี่น้องคนไหนเคยแล้วไปเฮ็ดกับโตเนาะจ้ะเนาะไปเฮ็ดตัวตัวเองที่บ่ได้จ้างพาสปอร์ตว่าไปยื่นเอ่อหนังสืออยู่หม้องใดประทับตาหม้องใดก็ให้มิ่นใต้คลิปน้องตูนเนาะจ้ะเนาะพอเพื่อว่าสิได้เป็นความรู้ต่อเอ่อเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮาทุกผู้ทุกคนในเมืองลาวเฮาเนาะจ้ะเนาะเพื่อเขาอยากไปเฮ็ดเองโดยที่บ่ต้องมีนายหน้าว่ามันสิแพงหรือมันสิถูกเนาะจ้ะเนาะนี่แหละน้องตูนก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจน้องตูนที่สำคัญอย่าลืมกดปากกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้ะเนาะสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของน้องตูนเด้อจ้าเด้อขอบคุณหลายๆขอให้ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อจ้าเด้อมีแต่ความสุขเด้อจ้าเด้ออย่าเจ็บอย่าไข้ร่ำรวยร่ำรวยถูกรางวัลที่หนึ่งวันที่สิบหกมิถุนายนนี้เด้อจ้าสาธุทุกทุกคนเด้อจ้าเด้อ